ถ้าฉันบังเอิญตีแกตาย อย่ามาว่ากันนะ จะโทษก็โทษตัวเองที่อ่อนแอ เริ่มกันเถอะ อย่า เขายกระดับความแข็งแกร่งของเขาขึ้นสู่ระดับสูงสุดของปรมาจารย์ทันที ความแข็งแกร่งนี้คนละระดับกับผู้ฝึกยุทธ์ในโลกภายนอกจริงๆ หากเป็นเช่นนี้ ฉันจะลองใช้พลังการต่อสู้ของฉันหลังจากการปรับปรุงความแข็งแกร่งครั้งล่าสุด ย่า ลองรับเคล็ดวิชาของฉันหน่อย เอื้อ โชคดีที่มีพลังเสริมจากการฝึกฝนร่างกายและจิตวิญญาณแบบคู่ ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นฉินลี่ที่นอนอยู่ตรงนั้น เป็นอะไรไปผู้นำตระกูล ไม่มั่นใจงั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไร ฉันไม่คิดเลยว่าฉินลี่จะสามารถฝึกฝนถึงระดับที่ลึกซึ้งเช่นนี้ได้ ไอ้สารเลว ฉันจะเอาคืนให้จ้านเอ๋อให้ได้ มีใครอยากลองอีกบ้าง สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน ในตอนนี้ผู้ชายคนนี้เอาชนะฉินจ้านได้ด้วยกระบวนท่าเดียว ความแข็งแกร่งของเขาน่าจะ ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นลูกชายของสองคนนั่น ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่ทำให้เขาขุ่นเคืองในขณะนี้ เนื่องจากพี่ชายฉินลี่สามารถเอาชนะพี่ชายฉินจ้านได้ด้วยกระบวนท่าเดียว มันจึงไม่จำเป็นที่พวกเราจะต้องท้าทายอีกครั้ง ฉันเชื่อว่าท่านผู้นำตระกูลจะตัดสินใจเองเกี่ยวกับส่วนที่เหลือ ไม่ว่าที่ไหน ฉันโชคดีพอที่จะชนะได้ด้วยหนึ่งกระบวนท่า ต้องขอบคุณพี่ชายฉินจ้านที่เบามือให้ คุณต้องการให้ฉันทำอะไรต่อไป คนเหล่านี้ดูถูกฉันจริงๆ แต่นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องและช่วยลดปัญหา ฉินลี่เป็นผู้ที่มีพลังมากที่สุดในบรรดาชนรุ่นหลัง หลังจากที่เขาเอาชนะฉินจ้าน แน่นอนว่าทายาทของตระกูลฉินคือ รอสักครู่ ฉินลี่ชนะการแข่งขัน แต่เขาเติบโตมาข้างนอก และเขาไม่เข้าใจกิจการของตระกูลฉิน เขาอาจจะไม่มีความสามารถในอนาคต นั่นสามารถเรียนรู้ได้หากไม่เข้าใจ แต่การแข่งขันคัดเลือกทายาทของตระกูลฉินของเรานั้นมีกฎอยู่ว่าผู้ชนะคือทายาทมาตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้นำตระกูลต้องการฝ่าฝืนกฎงั้นหรือ เสี่ยวเทียนไม่กล้า เมื่อเป็นเช่นนี้ ในนามของผู้อาวุโสคนที่สี่ของตระกูลฉิน ฉันขอประกาศในที่นี้ว่า ฉินลี่คือผู้สืบทอดคนต่อไปของตระกูลฉิน ที่นี่คือ พ่อ แม่ อนิจจา มันไม่มีประโยชน์เลย ผู้อาวุโสที่สี่และปู่แปด มีวิธีใดบ้างที่จะช่วยพ่อแม่ของผมได้ มีวิธี เราต้องไปที่ซากปรักหักพังโบราณ ค้นหาวานรเพลิงยักษ์ และรับน้ำอมฤตภายในยาอัคคีไฟ เพื่อปลดผนึกและจะสามารถช่วยพ่อแม่ของเธอได้ เพียงแต่ว่าวานรเพลิงยักษ์นั้นรับมือได้ยากมาก พ่อแม่ของเธอนำผู้มีฝีมือดีมากมายจากตระกูลฉินในสมัยนั้น แต่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนผมก็จะพยายาม เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว เราจะไม่ถอย คุณมาแล้ว ชินลี่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลฉินของคุณจริงๆ ในภาคตะวันตก ฉันเกือบจะตกอยู่ในมือของเด็กนี่แล้ว ถ้าไม่กำจัดเด็กคนนี้ไปฉันคงไม่สบายใจ ชินลี่ทำร้ายลูกชายของฉัน และฉันอยากจะฆ่ามัน รีบไปเถอะ มีโอกาสที่ดีที่จะกำจัดมันตอนนี้ โอกาสอะไร ฉินลี่กลับมายังตระกูลฉินเพียงเพื่อพ่อแม่ของมัน สิ่งที่สามารถช่วยพ่อแม่ของมันได้อยู่ในซากปรักหักพังโบราณ เราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่รู้นี้เข้าไปในซากปรักหักพังโบราณและติดตามพวกมันอย่างลับๆ ขิงแก่ย่อมเผ็ดกว่า ฮึฮึ
ตาเฒ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน ยายของฉันจะทุบตีคุณให้แหลกเป็นชิ้น ๆ อย่างแน่นอน นี่คือกุญแจสู่ซากปรักหักพังโบราณ นี่เป็นกุญแจสู่ซากปรักหักพังโบราณจริง ๆ ใช่ไหม มันดูไม่ต่างจากกุญแจธรรมดาเลย
มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับกุญแจนี่
ใช่แล้ว กุญแจสูญเสียพลังวิญญาณไปเมื่อหลายปีก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุ กุญแจที่ไม่มีพลังวิญญาณจะไม่สามารถเปิดซากปรักหักพังโบราณได้
หือ พลังนี่
ในที่สุดก็เจอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ช่างเป็นพลังที่
ทรงพลังจริง ๆ ปรากฏว่า เป็นการพบกันโดยบังเอิญระหว่างพ่อแม่ของคุณกับฉันในซากปรักหักพังโบราณ คุณเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร ไม่กี่ปีต่อมา
นี่ ลูกเล่นมานานแล้ว ถึงเวลาปล่อยให้เด็กคนอื่นเล่นแล้ว
ชูชิงหยินเมื่อเธอยังเด็ก
ต่อมาเป็นคุณที่ปลุกฉันขึ้นมา
เราก็เลยสามารถเข้าไปในซากปรักหักพังโบราณได้
แน่นอน ท้ายที่สุดแล้วฉันก็เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนั้น ผู้หญิงที่ถูกผนึกไว้ในร่างกายของฉัน เธอเป็นศูนย์รวมของซากปรักหักพังโบราณเหรอ
ใช่ ยิ่งไปกว่านั้น เรารู้จักกันตั้งแต่เรายังเด็ก
เป็นความจริงงั้นเหรอ
จริงสิ
นั่นคือสิ่งเดียวที่คุณทำได้ ฉันจะไปแล้ว เพื่อความคุ้นเคย ฉันจะให้ของขวัญแก่คุณ นี่คือไข่มุกแห่งจิตวิญญาณของฉัน ซึ่งสร้างจากแก่นแท้ของสวรรค์ โลก พระอาทิตย์ และดวงจันทร์ รับไปซะ
งั้นไม่เกรงใจล่ะนะ นี่คือ
ไม่คิดเลยว่าเด็กนี่จะบรรลุเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วขนาดนี้
พ่อ พ่อต้องล้างแค้นให้ผม พลังงานนี่ เป็นไปได้ไหมว่าผู้อาวุโสที่สี่ได้เข้าถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้ว อะไรนะ หญิงชราคนนั้นไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเรา ถ้าเธอไปถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ มันจะทำให้พวกเราเสียเปรียบไปมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวล หัวหน้าตระกูลหวงก็จะไปที่ซากปรักหักพังโบราณด้วย ตราบใดที่เขาอยู่ที่นั่น แม้ว่าหญิงชราจะไปถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไงล่ะ
ทำไมคุณไม่ละทิ้งพลังงานทางจิตวิญญาณของคุณ คุณต้องการที่จะตายเมื่อพลังงานทางจิตวิญญาณของคุณหายไปหรือไม่
ใช่ ใช่ คุณสอนบทเรียนที่ถูกต้องให้ฉัน
คุณ
อะไร
คนบ้า
ไม่กี่วันต่อมา นี่คือซากปรักหักพังโบราณ
เปิด ไปกัน
นี่เป็นเพียงแค่สนามรบโบราณที่ทรุดโทรมไม่ใช่หรือ
นี่เป็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอก
ซากปรักหักพังที่แท้จริงอยู่ที่ไหน
ทำตามฉัน เปิด ยังลังเลเรื่องอะไรอยู่ล่ะ เข้ามาเลย
ได้
ว้าว สวยจัง ซากปรักหักพังโบราณแห่งนี้ดูเหมือนจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
พืชพันธุ์ทั้งหมดที่นี่มีพลังงานทางจิตวิญญาณมหาศาล นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นแร่แปรธาตุและการเพาะปลูก ใช่แล้ว บางทีฉันอาจจะปรับแต่งเม็ดยาบางอย่างแล้วเอาไว้ใช้ในภายหลัง ที่นี่แหละ นี่สินะ หลังจากรอคอยมานานหลายปี ในที่สุดฉันก็ได้เข้ามา ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้นำตระกูล
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้นำตระกูล
เธอไปหาฉินลี่ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
นี่คือ เขามีแผนสำรองไว้จริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาเร็วขนาดนี้ เราเสียเวลาอยู่ข้างในไปมาก รีบไปหาวานรเพลิงยักษ์กันเถอะ อืม ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้รับอะไรบางอย่าง ลองเข้าไปดูก่อน เดินมาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่เจอวานรเพลิงยักษ์ สงสัยจังว่าตอนนั้นพ่อแม่ของเธอเจออะไรที่ทำให้วานรเพลิงยักษ์โผล่ออกมา
ชิลลี่ ระวัง
ชิลลี่ แกกล้าทำร้ายลูกชายของข้า ลงนรกไปซะ ฉันผิดเอง ทั้งหมดเป็นความผิดของลูกชายฉันเอง
เมื่อกี้ใครตะโกน ป้าของฉันเอง อ้า
จื่อถาน
น้องพี่ เธอเป็นของเราแล้ว
เธอมาได้ยังไง
ไม่จริงจื่อถาน พูดสิ เด็ก ๆ ถึงตาพวกแกแล้ว
ไปพักก่อน
ระวังตัวด้วย
ฉันรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ดี ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฉัน
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
เป็นเรื่องยากที่จะรับมือชินลี่ ต้องไปด้วยกัน
ฮะฮะ คุณกลัวตายงั้นเหรอ จื่อถาน ฉันเป็นพี่สาวของเธอนะ เด็กสาวตัวเล็กๆคนนี้โหดเหี้ยมมาก แม้แต่พี่สาวของเธอก็จะฆ่า เมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะสั่งสอนเธอแทนพี่สาวเอง แม้ว่าเธอจะมีทักษะแมวสามขา แต่เธอก็ไม่ควรที่จะมาอวดดีต่อหน้าฉัน เติบโตขึ้นมาพี่สาวของเธอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ และรักเธอ แล้วเธอปฏิบัติต่อพี่เธอแบบนี้เหรอ หยุดตีเถอะ เธอเป็นน้องสาวของฉัน จื่อถาน
ชิงเหยียน
สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือผู้ชายที่เสียสมาธิขณะต่อสู้อยู่
ตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกแล้ว ต้องหนี
ตาย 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 ตาย
หยุด